กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่แม่ทัพเช่นเคยอยู่แม่ทัพอีกแล้วกับในเกม Free Fire ครับทุกคนครับโอเคครับผมมันก็มีกิจกรรมเข้าใหม่อะไรต่างๆ ก็จะอยู่กับผมตลอดนะผมก็จะมาตลอดนะโอเคครับผมมาเรามาดูอย่างแรกครับผมที่เข้ามาในเดือนนี้นะครับเดือนมีนาคมนะก็เลื่อนขั้นแน่นอนครับผมคือขั้นสูงครับผมนี่ครับผมคอปเปอร์พลจีตอะไรนี่นะโอเคครับผมมาเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรมั่งเอ้ยรถกินรถนะครับโอเคเดี๋ยวขอกดเลื่อนขั้นก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีแบบธรรมดา สี่ร้อยห้าสิบ ครับผมหรือว่า หนึ่งพัน เพชรนะครับ วันนี้นะโอเคเราเอาแค่นี้พอเดี๋ยวเราค่อยเล่นเก็บเอานะครับนะสำหรับใครที่แบบไม่ค่อยมีเพชรนะครับเก็บเพชรไว้ไปกิจกรรมอื่นต่อแล้วกันโอเคนี่เราก็เลื่อนขั้นแล้วนะครับ ไปกินรถครับผมนี่เลื่อนปุ๊บได้กินรถเลยนะครับนี่นะเฮ้ยมีไอ้นี่ด้วย ยู เอ็ม พี นะครับ มีชุดครับผมป้ายสัญลักษณ์นะครับอ่าอันนี้คือชุดของผู้หญิงนะครับทำไมชุดอ๋อชุดของผู้หญิงได้ไวหน่อยนะครับเป็นเหมือนกระต่ายครับผม มีหูกระต่ายด้วยทุกคนมันเป็นแบบอัจฉริยะอะไรอย่างงี้นะทุกคนนะแบบทดลองอะไรเงี้ยดูดิเห็นปะอ้าวชุดผู้หญิงมีอยู่หกชิ้นนะทุกคนนะก็มีตาผมนี่ตาเอ่อที่ปิดตานะครับแล้วก็ผมรองเท้ากางเกงแล้วก็ชุดนะครับเสื้อนะอันนี้นะอ่าแล้วก็มีกล่องครับผมอันนี้น่าจะเป็นกล่องของ โทเค็นปืนอีโวนะครับอ่าโอเค skin ปืนครับผม ถัดมาที่บอร์ดครับเพราะว่าอันนี้เป็นบอร์ดนะบอร์ดก็ถือว่าเท่อยู่นะทุกคนเท่เท่นะได้ได้อยู่นะได้อยู่นะสัญลักษณ์ครับผมแล้วก็ระเบิดครับผมนี่ระเบิดโอ้โหระเบิดโคตรเท่ อ่ะอันนี้ระเบิดโคตรเท่มาสัญลักษณ์ครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือกล่องดวงใจครับผมกล่องดวงใจนี่เป็นแบบ หัวกะโหลกครับผมนี่หัวกะโหลก หัวกะโหลกไฟเฮ้ออ่าแล้วก็มีอะไรต่อกระเป๋าครับผมอ่านี่เป็นกระเป๋านะเป็นกระต่ายกระต่ายจริงด้วยทุกคนนี่กระต่ายทดทดลองนะทุกคนนี่ข้างหลังก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับนี่ เวลาเราใช้นะก็จะมีเอฟเฟกต์ให้ดูอยู่นะ ก็ตามเลเวลครับหนึ่ง สอง สามครับทุกคนนะ แล้วก็มาที่ชุดผู้ชายครับผม ชุดผู้ชายก็ถือว่าสวยอยู่นะครับนี่เอ้ยกระเป๋ามันมีปีกข้างหลังด้วยเอ้ยก็แปลว่าถ้าเอ่อทุกคนใส่ชุดเนี้ยมันน่าจะแบบซ่อนกระเป๋านะครับ นะถ้าชุดนี้นะครับนี่เป็นแบบอัจฉริยะหน่อยๆมีอยู่ห้าชิ้นครับทุกคนมีเอ่อหน้ากากนะแล้วก็เอ่อหมวกครับผมรองเท้ากางเกงแล้วก็ชุดครับผมเสื้อนี่นะเป็นแบบเอ่อเสื้อคลุมนะนี่เห็นไหมเห็นปะ กระเป๋านี่ผมว่าน่าจะซ่อนแน่นอนเพราะว่าเขาน่าจะใช้อันนี้นะครับไม่น่าจะทับกับชุดนะครับกระเป๋านะนี่เห็นปะซ่อนเกาะด้วยดูเห็นปะโอเคครับทุกคนก็ใครที่ยังไม่เลื่อนขั้นก็อย่าลืมเลื่อนขั้นนะครับสำหรับชุดนี้นะเท่ๆเลยครับทุกคนโอเคถัดไปดีกว่าทุกคน ถัดมาที่นี่ครับตู้ลัคกี้รอยัลครับทุกคน คลังอาวุธของนักล่าทุกคน โอ้โห โคตรเท่ อ่า เป็นคอลเลคชันอาวุธปืน อ่า อาวุธปีกโลหะ โอเค มา เป็นของอันนี้ก็เป็นอัญมณีนะทุกคน อันนี้ทับทิม อันนี้เหมือนกับเคยมีกิจกรรมเข้ามาแล้วนะครับ สำหรับใครที่มีอยู่เนี่ย แล้วเอา เอาไปแลกเนี่ย เอ่อ จี เอ็ม ก็จะดึงคืนนะ แต่อันนี้ก็เราก็มาสุ่มกันได้นะทุกคน เพราะว่ามันเคยมีกิจกรรมมาแล้ว แล้วก็ เอ่อ เพชรอันเนี้ยเคยมีแล้วนะ แต่ว่าอย่าไปใช้เลยทุกคน ทุกคนต้องมาสุ่มเอาดีกว่านะ ไม่งั้นก็อาจจะโดนดึงคืนนะ อ่ะ โอเคมา อันนี้ก็เป็น U เอ่อ เอ ดับเบิลยู นะทุกคน นี่ เอ ดับเบิลยู อันนี้น่าจะเป็นของแรนะทุกคน มาแล้ว มารอบเดียวนะครับ นี่นะ เพราะว่าแบบเขา collab กันนะครับ นี่นะ collab กันนะ อ่า ถือว่าดี ดี ดีเลยแหละทุกคน ดู damage ครับผม damage สองเลยนะครับ แล้วก็เจาะเกราะหนึ่งอ่ะ คือแบบ damage หนึ่งแล้วเจาะเกราะ คือ damage หนึ่งเจาะเกราะหนึ่งก็คือแรงแล้วนะครับ แต่นี่คือ damage สองเจาะเกราะหนึ่ง เอ ดับเบิลยู ก็คือแรงอยู่แล้วอ่ะ แล้วคือแบบเจาะเกราะด้วย damage ด้วย โอ้โห บอกเลยโคตรแรงโคตรดีอ่ะสำหรับอันนี้นะครับ แต่ว่าลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ผมว่า เอ่อ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่นี่ก็น่าจะไม่มีผลกับ เอ่อ เคลลี่อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครใช้เคลลี่นะ เคลลี่วิ่งไวนะครับ ก็จะหักล้างได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่มีผลเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยลบแค่หนึ่งเองครับผม โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็น Desert ครับทุกคน อ่า อันนี้ก็เป็น Desert นะ นี่ อัตราในการยิงหนึ่งครับผม แล้วก็ระยะบวกสองนะครับ ความเร็ว reload ลบหนึ่งครับทุกคน ก็จะเปลี่ยนแม็กช้านะครับ แล้วก็อัตราในการยิงเนี่ยก็คือจะยิงไวขึ้นนะครับ ลั่นไวขึ้นหนึ่งนะ แล้วก็ระยะบวกสองนี่ก็คือระยะ ยิ่งยิ่งเอ่อ ระยะไกลก็จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีผลกับ damage ที่จะลดลงนะครับ โอเคครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เท่เลยครับผม แล้วก็น่าเป็นของ rare ด้วยครับผม เป็นของ collab กันนะ ใครที่ยัง เอ่อ อยากได้เก็บไว้เป็นคอลเลคชันเนี่ย ก็ต้องมาสุ่มดูครับผม โอเคครับผม ถ้าได้ ถ้าทุกคนได้เพชรนี้ทุกคนก็จะเอาไปแลกกับนี่ได้นะ หรือว่านี่นะ หรือว่าไปแลกกับชุดก็ได้นะครับ โอเคครับทุกคน ถัดไปก็ทุกคน นี่ ผู้พิทักษ์ไอ เอ่อ ผู้พิ ผู้พิทักษ์ไซเบอร์นะทุกคน ผู้พิทักษ์ไซเบอร์นะทุกคน อันนี้นะ โอเคครับผม ก็เป็นแบบ อืม เป็นเทพอ่ะ เออ จะพูดได้ก็เป็นแบบเป็นเทพอ่ะ เทพแบบเทพไซเบอร์อะไรอย่างงี้นะทุกคนนะ เห็นปะ มีข้างหลังด้วยนะครับ เอฟเฟกต์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดเต็มป่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ อ๋อ เป็นแยกชิ้นนะทุกคน อันนี้เป็นแยกชิ้นนะ มีอยู่ห้าชิ้นครับผม นี่ มีดวงตาครับ ตรงตาขาวเลยอะ ดูดิ ตาขาวนะครับ นี่ ตาขาว แล้วก็ทรงผมครับทุกคน รองเท้ากางเกง แล้วก็ชุดเสื้อนะ เวลาถ้าจะใช้ผมว่าแนะนำให้ใส่เป็นเซตดีกว่านะครับ มันจะเข้ากันกว่านะ ถ้าไปแยกคือมันจะหาชุดแยกลำบากนะครับ แต่ว่าตานี่แยกได้อยู่นะ แยกตาได้อยู่นะ โอเคครับมาผมมีตั๋วฟรีอยู่สิบหกใบ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูนะครับ ได้ไหมเอ่ย ลัคกี้ก็น้อยเหลือเกิน ไม่น่าจะได้นะ ไม่มีสีทองเลยอะ โอเคครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวต่อเลย เอ่อ ต่อได้อีกเจ็ดใบครับทุกคน ตัวลัคกี้ผมน้อยจัดเลยอะ น้อยจัดไม่น่าจะได้ เอ้ย โอ้โห ตกใจนึกว่าจะได้ สีทองขึ้นมา ได้ไปรองเท้าสามวันเฉยเลย โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ไวๆเลยดีกว่า ไปไวเลยดีกว่าปะ นี่ครับ นี่ครับ ยังไง เฮ้ย อย่าบอกนะว่าได้อะ ได้อะไร เอ่อ ได้หน้ากาก แก้วมรกต รางวัลหายาก รางวัลหายาก โอเค ยากมาก ยาก น่าจะยากแหละ อืม นะ โอเคครับ <laughs> แก้วมรกต โอเค ถือว่า นะ มา ต่อเลยทุกคน พูดอะไรไม่ออก <laughs> บอกอะไรไม่ถูก ยังไง โอ้ ได้รองเท้าอีกแล้วนะครับ สีทองนี่น่าจะเป็นของแบบถาวรไปหน่อยนะ สีทองนะ โอเคครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ สำหรับใครที่อยากได้หรือใครที่ชอบนี้ เข้ามาสุ่มได้นะ แพ็คนี้นะ เอ่อ ใครที่ยิ่งมี เอ่อ ตู้ เอ่อ เลขลัคกี้เยอะๆนะ โอกาสออกก็เยอะมากเลยนะทุกคนนะ ถ้าเลขลัคกี้เยอะของผมน้อยจัดเลย ก็นั่นแหละตามนั้นแหละทุกคนนะ ถัดไปครับผมนี่ เวพอไลออนครับผม แม็กซิฟนะ อะไรนี่นะ ทลายจุดเยือกแข็งครับทุกคน โอเค อันนี้ก็เป็นปืนชาร์จนะ ปืนชาร์จระยะใกล้กับระยะไกล เอ้ย ระยะกลางกับระยะใกล้นะทุกคนนะ ปืนชาร์จระยะกลางกับระยะใกล้นะ อันนี้นะ ระยะก็บวกสองครับผม แม่นยำบวกหนึ่งนะ ความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนะครับผม ก็ไม่มีผลกับใครที่ใช้ skin แค เอ่อ เคลลี่อยู่แล้วนะครับ วิ่งไวนะ ก็ไม่มีผลอยู่แล้วครับ ใช้ เอ่อ แล้วก็ skin นี้น่าจะมีอยู่อันแรกป่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า skin นี้น่าจะเป็น skin แรกป่ะ ปืนเนี้ย ปืนนี้น่าจะเป็น skin แรกป่ะ โอเคครับ ผมมีตั๋วฟรีอยู่สามใบนะ แล้วก็เลข lucky ผมเยอะมากเลยนะครับ มาลองดูครับทุกคน ได้ไหมเอ่ย ยังไม่ได้ เมื่อกี้ผมมีแล้วนะ ยังไม่ได้ครับผม มารอบท้าย ไม่มาเลยครับ ไม่มาเลยนะ ไม่มีเลยครับผม ระยะ คือระยะบวกสองกับความแม่นยำเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะทุกคน เพราะว่าจะเป็นระยะกลางที่แบบ damage คือพออ่ะ คือมันจะไม่ drop damage ลงเท่าไหร่เลยนะ ยิ่งระยะกลางนะครับนะ สำหรับบวกระยะนี้นะ โอเคครับผม ก็ถัดไปดีกว่าหินแปลงร่างนะทุกคนที่เพิ่งเข้ามาเลยครับผมนี่ ถือว่าโคตรเท่ทุกคนดูดูชุดดิ โอเคครับผมมาเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ อ่า นี่ครับผม ชุดครับผม ถือว่าเท่ เท่เลยแหละจริง เอ่อ แต่ถ้าเอาทรงผมเนี่ยเปลี่ยนเป็นทรงผมอีก แนว แนวอื่นนี่น่าจะ อันแต่ว่าอันนี้ก็ดูดุๆนะทุกคน แต่มัน เอ่อ อาจจะแบบฉีก ฉีกกับชุดเกินไปหน่อยอ่ะ ผมฟ้า อ่าถ้าเป็นผมขาว ถือว่าผมผมขาวก็ถือว่าจะได้อยู่นะ แต่ผมฟ้ามันตัดกับชุดมากเลยนะทุกคน มันตัดมันตัดเกินไปอ่ะ ตัดแบบตัดเลยอ่ะทุกคนดูอันอื่นเป็นแบบผมขาวหมดเลยนะครับ ก็ skin นี้ผมใช้พิมพ์เขียวอยู่สามอัน ลูกแก้วเจ็ดอันครับผม อันนี้ก็พิมพ์เขียวสองอัน ลูกแก้วห้าอันนะครับ แล้วก็ชุดน้ำเงินครับผม พิมพ์เขียวสองอัน ลูกแก้วห้าอัน แล้วก็ชุดดำนะ พิมพ์เขียวหนึ่งอัน ลูกแก้วสามอันนะครับ ชุดดำผมว่าเท่เลยนะครับ แบบดูดูดุหน่อยนะขรึมๆหน่อยนะสำหรับชุดดำนะครับ นี่มีเอ่อไฟตรงหัวเป็นเอ่อสีแดงด้วยครับผม ปะแต่ถ้าเอาชุดดำเนี่ยมาเป็น ชุดดำแล้วก็มีไฟข้างหลังแบบนี้นะ ผมว่าน่าจะแบบดูดูโหดเลยนะทุกคนนะ เออสีดำนี้นะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยผมว่าน่าจะชอบเป็นแบบสีดำมากกว่า หรือว่าผมคนเดียวหรือไม่นะ ที่แบบชอบสีดำนะ อ่าอยู่ที่ความชอบนะทุกคน อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะ สีม่วงก็เท่ไปอีกแบบนะ น้ำเงินก็เท่ไปอีกแบบนะ ไม่เหมือนใครครับผม แต่ถ้าใครมีเพชรเหลือๆพอๆนะ แนะนำเลยครับชุดนี้ครับ ต้องไปให้สุดนะทุกคนนะ โอเคครับผมไปให้สุด แล้วก็ไปหยุดที่เพชรหมดครับ <laughs> โอเคครับผมมา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะได้ไหม อืม โอเคครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มเล่นๆดูนะครับ ว่าเราจะได้พิมพ์เขียวหรือไม่นะ แต่ถ้าผมได้ผมก็จะแลกเลยนะ เพราะว่าผมก็อยากได้ชุดดำอยู่แล้วนะครับ ชุดนี้ก็อาจจะต้องใช้เพชรเยอะหน่อยนะ มาขอเดิมพันไปก่อนที่หนึ่ง อัน ยังไง โอ้ยนิดเดียวเท่านั้นครับทุกคนมาห้าครั้งครับผม ห้าครั้ง เฮ้ยได้แล้วปะปั้งยังไม่ได้นะทุกคน โอเคครับ โอ้โหเกลือมีความเกลือมีเกลืออีกแล้ว อือหือเค็มจัดเลยอ่ะ อือหือเค็มปั้นเลยครับผมทุกคนรถเกลือความหน้าบ้านไปเนี่ย ยังครับ ยังไปต่อครับ ยังไม่หยุดแค่นี้ ยังไง ยังไง ยังไม่หยุดแค่นี้ ยังเกลืออยู่ครับผม ยังเกลืออยู่ ยังเกลืออยู่ โอ้โห เรียบร้อยครับผม เฮ้ย ได้พิมพ์เขียวหนึ่งอันนะ แต่พิมพ์เขียวผมมีเจ็ดอันแล้วนะครับ ผมอยากได้ เอ้ย ไม่ใช่พิมพ์เขียว ได้ลูกแก้วนะ ลูกแก้วผมมีเจ็ดอันแล้วนะ ผมอยากได้พิมพ์เขียวมั่งอ่ะ เฮ้ย ไม่ถึงพิมพ์เขียว พิมพ์เขียวอันนึง พิมพ์เขียวอันนึง ได้ลูกแก้วอีกแล้วผม เอาลูกแก้วมาทำอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้โห ลูกแก้วก็ออกง่ายเกิน บางทีเราก็ไม่ได้อยากได้ลูกแก้วนะ เราอยากได้พิมพ์เขียวมากกว่านะครับนะ ยังไงเอ่ย ยังไม่มา ยังไม่มา ยังไม่มาครับผม โอเค อันนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เพราะ เอ่อ ตัวไดมอนด์นะครับ ตัวไดมอนด์ มันอยู่ที่หกสิบเพชรพอดีเลยนะครับเมื่อกี้นะ อ่ะ ยังไง ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ อืม ยังเกลืออยู่ ยังเกลืออยู่ ยังไม่หยุดครับผม โอเคครับ มา จะมา จะมาไม่มา พิมพ์เขียวไม่มาครับผม อันนี้ก็ประมาณสิบห้าครั้งแล้วนะครับ ทุกคน เราจะนับไว้นะ สิบห้าครั้งแล้ว ยี่แล้วครับ อันนี้ก็เป็นยี่สิบครั้งแล้วนะครับ ไม่มาให้ผมเลยครับทุกคน อย่าบอกนะว่าจะไม่มาเลยอ่ะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เจ้าจะไม่มาให้ข้าเลยหรือ <laughs> โอ้โห มีความเฮ้ยโอ้โหเลยทุกคนไอ้ผมก็ดีใจเกอร์ที่ไหนได้ เลยอ้าวได้พิมพ์เขียวหนึ่งอันครับทุกคน ได้พิมพ์เขียวหนึ่งอันแล้วโอ้โห ก็เอ่อประมาณยี่สิบห้าครั้งนะครับยี่สิบห้าครั้งก็เอ่อเอาไปคูณยี่สิบห้าครั้งก็ห้าครั้งอ่ะทุกคนหมุนนะห้าครั้ง ห้าครั้งไปห้าครั้งโอเคนะไม่ต้องงงมาเดี๋ยวเราเข้าไปแลกดีกว่าทุกคนประมาณหมดไปประมาณ หนึ่งพัน กว่าเพชรนะ หนึ่งพัน กว่าเพชรประมาณนั้นนะทุกคนเพราะว่าผมหมุนไปห้าครั้ง โอเคมา เอ่อผมได้หนึ่งอันนี่ผมมาแลกชุดนี้ดีกว่านะชุดนี้ก็เท่ดีนะครับนี่กดแลกไปเลยครับทุกคนโอเคนี่ ดุดุครับผม มีความดุจริงๆนะอันนี้นะ
เป็นไงบ้างครับทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วทุกคน